ณ แคว้นอุดมธานี ปกครองโดยท้าวสุวรรณกับพระนางประไพ มีธิดาถึง6 คนและกำลังทรงครรภ์ธิดาคนที่7แต่พระนางมณีจันทร์อัครมเหสี กลับให้กำเนิดบุตรชายเป็นไข่มุกมังกร ท้าวสุวรรณทรงกริ้วมาก สั่งให้นำไข่มุกนั้นไปทิ้งทะเลลึก แต่พระนางมณีจันทร์แอบนำไปเลี้ยงดูอย่างลับๆ จนวันหนึ่งไข่มุกมังกรได้แตกออก เผยให้เห็นพระโอรสรูปงามนามว่าเจ้าชายอัญมณี พระนางมณีจันทร์ดีใจจนน้ำตาไหล แต่ท้าวสุวรรณยังคงรังเกียจ และขับไล่พระนางมณีจันทร์กับเจ้าชายอัญมณีออกจากเมืองทันที แม่จ๋า เราจะไปที่ไหนกันดีจ๊ะ เจ้าชายอัญมณีวัยเยาว์เอ่ยถาม สายตาเศร้าสร้อยมองไปรอบๆ พระนางมณีจันทร์กอดโอรสแน่น ไม่เป็นไรนะลูกรัก เราจะหาที่อยู่ใหม่ที่ดีกว่านี้ ขอเพียงแค่เราได้อยู่ด้วยกันก็พอแล้วจ้า ทั้งสองรอนแรมไปในป่าลึก เดินทางไปเรื่อยๆจนกระทั่งค่ำมืด พวกเขาหาที่พักใต้ต้นไม้ใหญ่ พระนางมณีจันทร์ลูบผมเจ้าชายอัญมณีเบาๆ นอนเถิดลูก พรุ่งนี้เราจะเดินต่อ เจ้าชายอัญมณีหลับตาลง แต่ในใจยังคงเต็มไปด้วยคำถามมากมาย เขาไม่เข้าใจว่าทำไมบิดาถึงได้เกลียดชังเขามากขนาดนี้ ทั้งที่เขาก็เป็นลูกของท่านแท้ๆ ความรู้สึกน้อยใจก่อตัวขึ้นในใจเล็กๆ แต่เขาก็พยายามข่มมันไว้ เพราะรู้ว่าพระมารดาก็คงเสียใจไม่แพ้กัน คืนนั้น เจ้าชายอัญมณีนอนไม่หลับ เขานอนลืมตาจ้องมองดวงดาวบนท้องฟ้า คิดถึงชีวิตที่เคยสุขสบายในวัง และชีวิตที่กำลังจะต้องเผชิญในตอนนี้ เขาได้แต่หวังว่า วันหนึ่ง เขาจะสามารถพิสูจน์ตัวเองให้ท้าวสุวรรณเห็นได้ ว่าเขาไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ และเขาก็คู่ควรที่จะได้รับความรักจากบิดา เขาหลับไปพร้อมกับความหวังเล็กๆในใจ ว่าวันพรุ่งนี้จะต้องดีกว่าวันนี้ เจ้าชายอัญมณีกับพระมารดาเดินทางเรื่อยไปในป่าลึก ผ่านวันคืนอันแสนยากลำบาก จนกระทั่งได้พบกับกระท่อมเล็กๆกลางป่า มีตายายใจดีอาศัยอยู่ ตายายเห็นสองแม่ลูกน่าสงสาร จึงรับเลี้ยงดู เจ้าชายอัญมณีใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในป่า ช่วยตายายทำไร่ทำนา แต่เขาก็ยังคงมีความลับซ่อนอยู่ คือหินมณีเรืองแสงที่ซ่อนอยู่ในตัว เมื่อถอดหินมณีออก เขาก็จะกลายเป็นชายรูปงามมีผิวพรรณดุจดังทองคำ ตาจ๋า วันนี้เราจะไปเก็บผลไม้ที่ไหนกันดีจ๊ะ เจ้าชายอัญมณีในร่างปกติเอ่ยถามตายายอย่างสดใส ตาแก่ตอบพลางยิ้ม ไปทางโน้นสิพ่อหนุ่ม ผลไม้เยอะแยะเลย ระวังสัตว์ป่าด้วยนะ วันหนึ่ง เจ้าชายอัญมณีแอบใช้ร่างทองคำออกไปช่วยตายายทำไร่ พริบตาเดียวก็สามารถทำไร่เสร็จสิ้นอย่างรวดเร็ว แต่เรื่องนี้ก็ไปเข้าหูท้าวสุวรรณจนได้ ท้าวสุวรรณส่งทหารมาตามจับตัว แต่เจ้าชายอัญมณีก็สามารถหนีไปได้หวุดหวิด เขาแปลงร่างกลับมาเป็นไข่มุกมังกรอีกครั้ง และใช้หินมณีเรืองแสงที่ได้มาจากนางยักษ์ย้ายแปลงร่างเป็นเงาะป่า เพื่อไม่ให้ใครจำเขาได้ แม่จ๋า ท่านต้องระวังตัวนะ พวกทหารกำลังตามหาข้าอยู่ เจ้าชายอัญมณีบอกพระมารดาด้วยความเป็นห่วง พระนางมณีจันทร์กอดโอรสแน่น ไม่เป็นไรหรอกลูก ขอแค่ลูกปลอดภัยก็พอแล้วจ้า เจ้าชายอัญมณีในร่างเงาะป่าเดินทางต่อไปเพียงลำพัง เขาได้พบนางยักษ์ย้ายชื่อมณีรัตน์ นางยักษ์แปลงกายเป็นหญิงงามใจดี รับเจ้าชายอัญมณีเป็นบุตรบุญธรรม และสอนวิชาคมต่างๆให้ รวมถึงการเหาะเหินเดินอากาศ และวิชาการใช้ไม้เท้าคลองยักษ์ย้าย ต่อมาเมื่อนางมณีรัตน์สิ้นใจ เจ้าชายอัญมณีก็ได้เดินทางต่อไป และได้พบกับนางปทุมมา ธิดาองค์สุดท้องของท้าวอัคคี กษัตริย์อีกเมืองหนึ่ง ซึ่งกำลังจัดงานเลือกคู่ แม่หนูกำลังมองหาใครอยู่หรือจ๊ะ เจ้าชายอัญมณีในร่างเงาะป่าเอ่ยทักนางปทุมมา นางปทุมมามองมาที่เขาแล้วยิ้มบางๆ กำลังมองหาคู่ชีวิตของข้าอยู่จ้า ท้าวอัคคีจัดการเสี่ยงพวงมาลัยนางปทุมมาเลือกคู่ แต่ธิดาทั้ง6คนต่างเลือกคู่กับเจ้าชายรูปงาม ส่วนนางปทุมมาเลือกที่จะเสี่ยงพวงมาลัยให้เจ้าชายอัญมณี ซึ่งอยู่ในร่างเงาะป่า ทำให้ท้าวอัคคีโกรธมาก และขับไล่นางปทุมมาไปอยู่ที่กระท่อมปลายนา ท่านพ่อ ทำไมท่านถึงได้ใจร้ายกับลูกขนาดนี้ นางปทุมมาเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ท้าวอัคคีตอบกลับอย่างเย็นชา เจ้าเลือกคนที่ไม่คู่ควรกับเจ้า ก็ต้องยอมรับผลที่ตามมา ท้าวอัคคียังไม่ยอมรับเจ้าชายอัญมณีเป็นเขย จึงออกอุบายให้เจ้าบ่าวทุกคนหาปลามาถวาย ใครหามาได้มากที่สุดก็จะได้รับรางวัล แต่เจ้าชายอัญมณีแปลงกายเป็นเงาะป่าไปจับปลามาถวายได้มากมาย สร้างความแปลกใจให้กับท้าวอัคคีเป็นอย่างมาก นี่เจ้าเงาะป่า เจ้าไปเอาปลามากมายขนาดนี้มาจากไหนกัน ท้าวอัคคีเอ่ยถามด้วยความสงสัย เจ้าชายอัญมณีตอบอย่างนอบน้อม ข้าใช้ความสามารถของข้าเองจ้า ต่อมาท้าวอัคคีจึงออกอุบายให้เจ้าบ่าวทั้ง6คนไปตีคลีแข่งขันกัน โดยมีเงาะป่าเป็นคู่แข่ง ท้าวอัคคีมั่นใจว่าเจ้าชายอัญมณีในร่างเงาะป่าจะต้องแพ้แน่นอน แต่สุดท้าย เจ้าชายอัญมณีก็ชนะทุกการแข่งขัน ทำให้ท้าวอัคคีอับอายและยอมรับเจ้าชายอัญมณีในที่สุด เจ้าเงาะป่า เจ้าเก่งกาจเกินข้าจริงๆ ท้าวอัคคีเอ่ยด้วยน้ำเสียงยอมรับ ข้าไม่เคยคิดว่าเจ้าเงาะป่าจะเก่งขนาดนี้เลยนะจ๊ะ นางปทุมมาพูดกับเจ้าชายอัญมณีด้วยรอยยิ้ม เมื่อเจ้าชายอัญมณีกลับคืนสู่ร่างทองคำ ท้าวอัคคีจึงยอมรับในตัวเจ้าชายอัญมณีอย่างแท้จริง และจัดงานอภิเษกสมรสให้เจ้าชายอัญมณีกับนางปทุมมาอย่างยิ่งใหญ่ จากนั้นทั้งสองก็กลับไปครองเมืองร่วมกันอย่างมีความสุข แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่นั้น เพราะความลับบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย ท่านพี่ ข้าดีใจที่เราได้อยู่ด้วยกัน นางปทุมมาเอ่ยกับเจ้าชายอัญมณีด้วยความรัก เจ้าชายอัญมณีลูบผมภรรยาเบาๆ ข้าก็เช่นกันจ้า น้องปทุมมา หลังจากที่เจ้าชายอัญมณีได้แต่งงานกับนางปทุมมาและกลับมาครองเมือง สิ่งหนึ่งที่เขายังคงรู้สึกติดค้างในใจคือการที่เขาต้องพลัดพรากจากพระมารดา พระนางมณีจันทร์ผู้ซึ่งเป็นแม่แท้ๆของเขาตั้งแต่ยังเยาว์วัย เขาจำได้ว่าพระมารดาต้องทนทุกข์ทรมานและถูกขับไล่ออกจากเมืองพร้อมกับเขา ความรู้สึกผิดและต้องการที่จะดูแลพระมารดาได้ก่อตัวขึ้นในใจเขาเสมอมา และเมื่อได้กลับมาใช้ชีวิตในเมือง เจ้าชายอัญมณีจึงตัดสินใจออกตามหาพระนางมณีจันทร์ ไม่นานนัก เขาก็ได้พบพระนางมณีจันทร์อาศัยอยู่อย่างลำบากในกระท่อมเล็กๆชายป่า เมื่อได้พบหน้าพระมารดาอีกครั้ง หัวใจของเจ้าชายอัญมณีก็เต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งความรัก ความสงสาร และความรู้สึกผิดที่ปล่อยให้พระมารดาต้องเผชิญชะตากรรมเพียงลำพังมานาน พระนางมณีจันทร์เองก็ดีใจจนน้ำตาไหลเมื่อได้พบโอรสสุดที่รัก เธอเล่าถึงความทุกข์ระทมที่ต้องเผชิญมาตลอดชีวิตที่ผ่านมา และด้วยความเหงาที่สะสมมานานจากการที่ถูกท้าวสุวรรณขับไล่ รวมถึงความอบอุ่น ที่ได้รับจากลูกชายที่โตเป็นหนุ่มรูปงามและเปี่ยมด้วยความเมตตา ทำให้ความรู้สึกบางอย่างที่ผิดปกติได้ก่อตัวขึ้นในใจของพระนาง และในค่ำคืนนั้น ด้วยความใกล้ชิดและการปลอบโยนที่เกินเลยจากความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูก กลับทำให้เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้น พระนางมณีจันทร์ที่ยังคงคิดถึงสามีเก่า ได้เผลอไผลไปกับเจ้าชายอัญมณี ลูกรัก แม่รู้สึกเหงาเหลือเกิน พระนางมณีจันทร์เอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เจ้าชายอัญมณีปลอบโยนพระมารดา ไม่เป็นไรนะจ๊ะแม่จ๋า ข้าอยู่ตรงนี้แล้ว หลังจากเรื่องราวในคืนนั้น เจ้าชายอัญมณีรู้สึกผิดและสับสนอย่างมาก แต่ด้วยความรักที่มีต่อพระมารดา และความปรารถนาที่จะดูแลให้พระนางมณีจันทร์ได้อยู่อย่างสุขสบาย เขาจึงตัดสินใจพาพระนางเข้ามาอยู่ในวังด้วย โดยอ้างว่าเป็นญาติห่างๆ เพื่อไม่ให้นางปทุมมาหรือคนอื่นๆสงสัย พระนางมณีจันทร์ดีใจที่ได้กลับมาอยู่ในวังอีกครั้ง แต่ลึกๆในใจก็ยังคงมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่ถูกบิดเบือนไปแล้ว หินมณีเรืองแสงที่เจ้าชายอัญมณีครอบครองอยู่ก็เริ่มส่องแสงริบหรี่ลง เป็นสัญญาณเตือนถึงบาปที่กำลังก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ แม่จ๋า ต่อไปนี้แม่อยู่ที่นี่อย่างสบายนะจ๊ะ ไม่ต้องลำบากอีกแล้ว เจ้าชายอัญมณีเอ่ยกับพระมารดาด้วยความเป็นห่วง พระนางมณีจันทร์ยิ้มอย่างอ่อนโยน ขอบใจนะลูก ที่ลูกยังไม่ทิ้งแม่ ความสัมพันธ์ลับๆระหว่างเจ้าชายอัญมณีกับพระนางมณีจันทร์ดำเนินต่อไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้เจ้าชายอัญมณีจะพยายามหักห้ามใจ แต่ด้วยความเหงาและความปรารถนาจากพระมารดาที่ทอดทิ้งมานาน บวกกับความใกล้ชิดที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ทำให้เขายอมให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า พระนางมณีจันทร์เองก็เรียกร้องความรักจากลูกชายอย่างไม่รู้ตัว ราวกับว่าต้องการเติมเต็มช่องว่างในหัวใจที่ว่างเปล่ามานานแสนนาน พวกเขาพยายามเก็บงำความลับนี้ไว้ไม่ให้ใครล่วงรู้ โดยเฉพาะนางปทุมมา ลูกรัก แม่รู้สึกอบอุ่นเหลือเกินเมื่ออยู่ใกล้ลูก พระนางมณีจันทร์กระซิบเบาๆ เจ้าชายอัญมณีได้แต่ถอนหายใจอย่างหนักใจ เขาไม่รู้ว่าจะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้อย่างไร เขาติดอยู่ในวังวนของความรู้สึกผิดและหน้าที่ต่อพระมารดา จนไม่สามารถหาทางออกได้ นางปทุมมาเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของเจ้าชายอัญมณีมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขามักจะใช้เวลาอยู่กับพระนางมณีจันทร์มากเกินปกติ และท่าทางของทั้งสองก็ดูใกล้ชิดสนิทสนมกันเกินกว่าญาติทั่วไป เธอเริ่มได้ยินข่าวลือแปลกๆจากบ่าวไพร่ในวัง และรู้สึกถึงความห่างเหินจากสามี เธอจึงตัดสินใจสืบหาความจริงด้วยตัวเอง เธอเริ่มตามรอยเจ้าชายอัญมณีอย่างลับๆ และในที่สุดเธอก็ได้เห็นสิ่งที่ทำให้หัวใจของเธอแตกสลาย เธอเห็นเจ้าชายอัญมณีอยู่กับพระนางมณีจันทร์ในอ้อมกอดของกันและกันในห้องส่วนตัวของพระนางมณีจันทร์ แสงของหินมณีเรืองแสงที่เจ้าชายอัญมณีเก็บไว้ก็สว่างวาบขึ้นมาในตอนนั้น ราวกับจะประณามการกระทำที่ผิดบาป ท่านพี่ท่านทำอะไรลงไป นางปทุมมาอุทานด้วยความตกใจและเสียใจอย่างสุดซึ้ง เธอแทบจะทรุดลงไปกองกับพื้น เจ้าชายอัญมณีกับพระนางมณีจันทร์ตกใจมากเมื่อเห็นนางปทุมมา พวกเขาไม่คิดว่าความลับจะถูกเปิดเผยเร็วขนาดนี้ เจ้าชายอัญมณีพยายามอธิบาย แต่คำพูดก็ติดอยู่ในลำคอ ส่วนพระนางมณีจันทร์ได้แต่ก้มหน้านิ่งด้วยความละอายใจและเสียใจอย่างสุดซึ้ง น้องปทุมมาได้โปรดฟังข้าก่อน เจ้าชายอัญมณีพยายามพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ นางปทุมมาน้ำตาไหลพราก เธอส่ายหน้าช้าๆ ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วค่ะท่านพี่ ข้าเห็นทุกอย่างแล้ว ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าท่านจะทำกับข้าได้ถึงขนาดนี้ นางปทุมมากลับมาที่ห้องนอนของตนเองด้วยหัวใจที่บอบช้ำ เธอไม่คิดว่าสามีที่เธอรัก และไว้ใจจะทรยศเธอได้ถึงขนาดนี้ เธอตัดสินใจเผชิญหน้ากับทั้งสองคนในวันรุ่งขึ้น ในตอนเช้า เธอเรียกเจ้าชายอัญมณีและพระนางมณีจันทร์มาพบ ข้าต้องการความจริงจากพวกท่าน นางปทุมมาเอ่ยด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยว แม้ดวงตาจะยังคงแดงก่ำจากการร้องไห้ เจ้าชายอัญมณีกับพระนางมณีจันทร์ไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไป พวกเขายอมสารภาพความจริงทั้งหมด เจ้าชายอัญมณีเล่าถึงความเหงาและความอ้างว้างที่ต้องเผชิญมาตั้งแต่เด็ก และพระนางมณีจันทร์ก็ยอมรับว่าเธอเองก็อ่อนไหวไปกับความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ด้วยความเสียใจและอับอาย พวกเขาขอให้นางปทุมมายกโทษให้ ข้าขอโทษน้องปทุมมา ข้าผิดไปแล้ว เจ้าชายอัญมณีคุกเข่าลงต่อหน้านางปทุมมา พระนางมณีจันทร์ก็ก้มกราบขอโทษเช่นกัน แม่ขอโทษลูกปทุมมา แม่ทำผิดอย่างมหันต์ นางปทุมมาแม้จะเสียใจมาก แต่ก็ยังคงมีความเมตตา เธอขอให้ท้าวอัคคีเข้ามาตัดสินเรื่องนี้ ท้าวอัคคีเมื่อทราบเรื่องก็โกรธจัด แต่ด้วยความที่รักลูกสาวมาก จึงตัดสินใจให้บทลงโทษที่เหมาะสม ท้าวอัคคีสั่งให้เจ้าชายอัญมณีออกจากเมืองไปชั่วคราว เพื่อสำนึกผิด ส่วนพระนางมณีจันทร์ก็ถูกกักบริเวณในวัง เพื่อให้ได้ไตร่ตรองถึงการกระทำของตนเอง เจ้าชายอัญมณี เจ้าต้องออกจากเมืองไปสำนึกผิด จนกว่าข้าจะเรียกกลับมา ท้าวอัคคีประกาศกร้าว ข้ายอมรับบทลงโทษ เจ้าชายอัญมณีตอบด้วยความสำนึกผิด นางปทุมมาได้แต่เฝ้ารอคอยการกลับมาของเจ้าชายอัญมณี และหวังว่าสักวันหนึ่งความรักของพวกเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เธอให้อภัยทั้งสองคนด้วยใจจริง เพราะเธอเชื่อว่าทุกคนสามารถทำผิดพลาดได้ และทุกคนก็ควรได้รับโอกาสในการแก้ไข ข้าจะรอท่านเสมอนะท่านพี่ นางปทุมมาพึมพำเบาๆ นางปทุมมาแม้จะเสียใจอย่างแสนสาหัส แต่ในห้วงลึกของจิตใจ เธอรู้สึกราวกับว่าเรื่องราวนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อน ความรู้สึกที่แปลกประหลาดนี้ทำให้เธอพยายามมองหาสาเหตุที่ลึกซึ้งกว่าแค่ความผิดพลาดของมนุษย์ ในคืนหนึ่ง นางปทุมมานั่งสมาธิอยู่ลำพัง จิตของเธอสงบลง และภาพในอดีตชาติก็ผุดขึ้นมาในมโนสำนึก เธอเห็นตัวเองเป็นหญิงสาวในอดีต ที่เคยสาบานว่าจะครองรักกับชายผู้หนึ่ง แต่ด้วยกรรมบางอย่าง เธอได้ทอดทิ้งเขาไปกลางคัน และในชาตินั้น ชายผู้นั้นได้เกิดเป็นเงาะป่า ถูกดูหมิ่นเหยียดหาม ส่วนเธอก็คือหญิงที่ต้องเลือกคู่ครองจากคนที่แปลกประหลาดเช่นกัน และในอดีตชาตินั้น ชายผู้ที่ถูกทอดทิ้ง ผู้ซึ่งต่อมาได้เป็นเจ้าชายอัญมณี ก็เคยมีสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับหญิงอีกคนหนึ่ง ซึ่งในชาตินี้ได้มาเกิดเป็นพระนางมณีจันทร์ ผู้ที่เคยช่วยเหลือและดูแลเขาในยามตกทุกข์ได้ยาก กรรมผูกพันที่ซับซ้อนนี้ทำให้ความสัมพันธ์ในชาตินี้เกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กรรมเก่าที่ตามติดทำให้เราต้องมาพบเจอกับเรื่องราวเช่นนี้ นางปทุมมาพึมพำกับตัวเอง น้ำตาไหลริน นั่นเป็นเหตุผลที่เจ้าชายอัญมณีต้องเกิดมาเป็นเงาะป่า เพื่อชดใช้กรรมที่เคยผิดคำสาบาน และเป็นเหตุผลที่เขามีพลังวิเศษ จากหินมณีเรืองแสงที่เคยเป็นดวงจิตของเทพผู้เมตตาที่เคยช่วยเหลือเขาในอดีตชาติ ซึ่งมอบพลังแห่งการแปลงกายและการคุ้มครองให้แก่เขา ส่วนพระนางมณีจันทร์ที่เผลอทำผิดอย่างง่ายดาย ก็เพราะสายสัมพันธ์ทางใจที่ลึกซึ้งในอดีตชาติ ที่ทำให้เธอไม่สามารถหักห้ามใจจากเจ้าชายอัญมณีได้ ราวกับว่ามีแรงดึงดูดบางอย่างที่ไม่อาจต้านทาน และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมนางปทุมมาจึงให้อภัยเจ้าชายอัญมณีได้ง่ายดายนัก เพราะเธอเข้าใจว่านี่คือผลของกรรมที่เคยทำไว้ร่วมกัน เธอได้เห็นแล้วว่าความผิดพลาดในอดีต ได้นำพามาสู่บทเรียนในชาตินี้ เมื่อนางปทุมมาเข้าใจถึงเรื่องราวในอดีตชาติ จิตใจของเธอก็สงบลงอย่างประหลาด เธอไม่ได้โกรธแค้นเจ้าชายอัญมณีและพระนางมณีจันทร์อีกต่อไป แต่กลับรู้สึกถึงความเห็นอกเห็นใจและเข้าใจในชะตากรรมของแต่ละคน เธอตัดสินใจที่จะไม่บอกใครเกี่ยวกับนิมิตที่เธอเห็น เพราะรู้ดีว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและยากที่จะอธิบายให้ผู้อื่นเข้าใจได้ แต่การที่ได้รับรู้ถึงกรรมที่ทุกคนเคยทำไว้ ทำให้เธอเลือกที่จะให้อภัยด้วยความเมตตา และเชื่อว่าทุกคนสมควรได้รับโอกาสในการแก้ไขความผิดพลาดและชดใช้กรรมของตนเอง ทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของตน และทุกคนก็มีโอกาสที่จะแก้ไข นางปทุมมาคิดในใจ ในขณะเดียวกัน เจ้าชายอัญมณีที่กำลังบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่า ก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความจริงบางอย่าง เขาไม่ได้เห็นภาพในอดีตชาติเช่นนางปทุมมา แต่จิตใต้สำนึกของเขาก็รู้สึกได้ถึงความเชื่อมโยงอันลึกซึ้งกับพระมารดาและนางปทุมมา เขารู้สึกผิดอย่างแท้จริงกับการกระทำของตนเอง และตั้งใจที่จะชดใช้กรรมด้วยการทำความดีตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ ส่วนพระนางมณีจันทร์ที่ถูกกักบริเวณ ก็ใช้เวลาในการภาวนาและสำนึกผิด เธอเข้าใจแล้วว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการเสียสละและปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ข้าจะขอชดใช้กรรมนี้ด้วยการทำความดีตลอดไป พระนางมณีจันทร์กล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสำนึก เมื่อเจ้าชายอัญมณีได้รับการอภัยและกลับมาครองเมืองอีกครั้ง ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขากลายเป็นกษัตริย์ผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรม ปกครองบ้านเมืองด้วยความยุติธรรมและเมตตา เขาให้ความรักและความซื่อสัตย์ต่อนางปทุมมาเพียงคนเดียว ส่วนพระนางมณีจันทร์ก็ได้กลับมาใช้ชีวิตในวังอย่างสงบสุข เธอใช้เวลาที่เหลืออยู่ในการบำเพ็ญบุญและช่วยเหลือผู้คน โดยไม่ข้องเกี่ยวกับเรื่องทางโลกอีกต่อไป ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าชายอัญมณีกับพระนางมณีจันทร์กลับมาเป็นความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกที่บริสุทธิ์ แม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะจ๊ะ พระนางมณีจันทร์เอ่ยกับเจ้าชายอัญมณีด้วยรอยยิ้ม หินมณีเรืองแสงของเจ้าชายอัญมณีกลับมาส่องประกายเจิดจ้าอีกครั้ง สว่างไสวกว่าเดิม เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และความดีงามที่กลับคืนมาสู่จิตใจของเขา เรื่องราวของเจ้าชายอัญมณี นางปทุมมา และพระนางมณีจันทร์ กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อมาถึงเรื่องราวของกรรม การชดใช้ และการให้อภัย สอนให้ผู้คนเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงนั้นอยู่เหนือสิ่งอื่นใด และทุกคนล้วนมีโอกาสที่จะแก้ไขความผิดพลาดในอดีตเพื่อสร้างอนาคตที่ดีงามได้ ข้าหวังว่าเรื่องราวของเราจะเป็นบทเรียนให้แก่ผู้คน เจ้าชายอัญมณีเอ่ยกับนางปทุมมา แน่นอนจ้าท่านพี่ เพราะนี่คือบทเรียนของกรรมดี นางปทุมมาตอบพลางยิ้มอย่างมีความสุข